สวัสดีค่ะ pattern นะคะ วันนี้เป็นใช้ pattern สี่แถวนะคะ ลายนี้เราขึ้นต้นด้วย ห่วงคือหกบวกสองค่ะ ก็เพิ่มครั้งละหกนะคะ เพิ่มไปเรื่อยๆ แล้วพอใจเมื่อไหร่ก็บวกเพิ่มเข้าไปอีกสองนะคะ เริ่มต้นแถวแรกนี่เราเริ่มจากฝั่งด้านหลังนะคะ แถวแรกเริ่มด้านนี้ค่ะ เริ่มต้นเลยนะคะ pattern ก็คือขึ้นต้นด้วย knit สองค่ะ ขึ้นต้น knit สองเสร็จแล้ว pattern ซ้ำนะคะ pattern ซ้ำคือ purl สี่ knit สอง เราจะ purl สี่ knit สองไปจนจบแถวค่ะ แถวสองค่ะ แถวสองนะคะ เราเพิ่มเริ่มต้นด้วย purl สองนะคะ purl สองส่วน pattern ซ้ำนี้นะคะ เราจะเป็น knit เอ่อ knit สองห่วงพร้อมกันนะคะ แล้วยังไม่เอาห่วงออกนะคะ ห่วงสองห่วงนี้ให้เรา knit ที่ห่วงแรกอีกครั้งหนึ่งก่อน พอ knit ห่วงแรกซ้ำอีกครั้งหนึ่งก่อนแล้วเราค่อยเอาออกนะคะ เอาสองห่วงนั้นออก ทำอย่างนี้สองครั้งนะคะ ใน pattern ซ้ำนะคะ ก็คือ knit สองห่วงพร้อมกัน ยังไม่เอาห่วงออก แล้วก็มา knit ห่วงแรกอีกครั้งหนึ่ง เอาห่วงออก หลังจากนั้นให้ purl สองค่ะ pattern ซ้ำก็คือมีตามนี้นะคะ knit สองห่วงพร้อมกัน อ่า ดูใหม่ก็แล้วกันนะคะ ก็จะเป็น knit สองห่วงพร้อมกัน ไม่เอาห่วงออกนะคะ แล้วก็มา knit ห่วงแรกนี่นะคะ knit ห่วงแรกอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เอาสองห่วงนี้ออกไปพร้อมกันเลย ทำแบบนี้สองครั้งค่ะ knit สองห่วงพร้อมกัน แล้วก็ knit ห่วงแรกนะคะ แล้วก็เอาห่วงออกจบด้วย purl สองค่ะ pattern สามเป็นอย่างนี้นะคะ แถวสามนะคะ แถวสามตั้งต้นด้วย เอ่อ knit สองเหมือนคือเหมือนแถวหนึ่งอะค่ะ knit สองนะคะ ขึ้นต้น แล้วก็ pattern สามก็คือ purl สี่ knit สองค่ะ แถวสี่นะคะ แถวสี่ก็คล้ายๆแถวสองอะค่ะ แต่สลับกันนิดหน่อยนะคะ ดูตามไปนะคะ ก็ขึ้นต้นด้วย purl สองเหมือนกันค่ะ ขึ้นต้น purl สอง pattern ซ้ำนะคะ เป็น knit หนึ่ง แล้วก็ knit สองห่วงพร้อมกัน แต่ไม่เอาห่วงออกนะคะ เหมือนแถวสองเมื่อกี้นี้ แล้วก็ knit ห่วงแรก แล้วถึงจะปลดสองห่วงนี้ออกนะคะ แล้วก็ตามด้วย knit หนึ่ง purl สอง pattern ซ้ำมีตามนี้เลยค่ะ ซ้ำอีกรอบนะคะ ก็ knit หนึ่ง knit สองห่วงพร้อมกัน ไม่เอาไหมออกนะคะ แล้วก็ knit ห่วงแรก ก็ปลดไหมสองห่วง แล้วก็ knit อีกหนึ่งห่วง ตามด้วย purl สองค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สี่แถว สี่แถวลายก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ นี่ด้านหน้านะคะ ส่วนด้านหลังก็เหมือนที่ให้ดูตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเกิดจำ pattern ไม่ได้ก็เข้าชมได้ที่หน้าเว็บไซต์น้าเต้ยนะคะ จะมีรายละเอียดบอกอยู่ ก็ขอบคุณมากนะคะที่ความสนใจไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ